สวัสดีพี่น้องวันนี้พาโทมัสจะพาไปเมืองหม่องทิ้งขยะ ของเมืองฝรั่งเด้อพี่น้อง อันนี้ทางกำลังจะไป ข้างทางสองข้างทางนี่นะคะเป็นในตัวเมืองนะคะเป็นที่หม่องตลาดนัดกลางแจ้งนะคะพี่น้อง ผ่านไปหม่องนี้นะคะ นะคะขี่รถเข้าพาเมืองเลยค่ะมื้อนี้อันพาไป ทิ้งขยะมันเมืองนี้มีที่ทิ้งขยะอยู่3ที่นะคะพี่น้องจะเป็น อยู่หม่อง3มุมเลยค่ะอ้อมเมืองเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเลี้ยวรถออกไปข้างนอกเลยนะคะเนี่ย
เขาตัดแต่งต้นไม้
มาสู่ ถนนเส้นหลักคือเก่า ที่ออกมาออกไปชานเมืองหน่อยๆนะคะ จะเป็นสถานที่ที่ให้ประชาชนทุกคนนะคะเอาขยะมาทิ้งนะคะมื้อ นี้มาก็อากาศดี ท้องฟ้าแจ่มใสแต่ว่าก็หนาวนะคะอยู่ที่17องศานะคะพี่น้อง แต่ว่าแจ่มดีขนาดในท้องฟ้าเพิ่นนะ ชมวิวท้องฟ้าสวยๆไปก่อนนะคะพี่น้อง
ไม่
นี่นะคะมาถึงที่ทิ้งขยะแล้วนะคะมื้อนี้อากาศดีนะมีแต่คนตัดไม้ตัด ออกจากสวนนะคะตัดไม้ตัดหญ้า เขาจะแยกเป็นถังทิ้งนะคะพี่น้องอันถังอันเศษไม้ก็ตั้งหากถัง เศษพลาสติกก็ตั้งหากโอ้พอดีไม่พออัน ห่างเขาเอาส้มมาทิ้งไหมพี่น้องพุ่นนะ ลังส้ม บักส้มเกี้ยงส้มเขียวหวานนี่ล่ะต้นไม้ใหญ่ๆเขาเอามาทิ้งมึงมาพ้อเขาเอามาทิ้ง แต่ว่าผู้ใดสิเก็บไปเก็บเอาไปกินไปแบ่งเรียกเอาหน่วยดีๆไปกินเขาก็บ่ว่านะพี่น้อง ที่ใส่ชุดสีส้มนะพนักงานเก็บขยะนะคะที่ เสื้อหลากสีนี่ก็คนอื่นเพิ่นมาเก็บไปกินนะคะ อันนี้บ่ได้ลงรถเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าอัน ที่จอดรถบ่ว่างหาหม้องสิลงไปถ่ายใกล้ๆบ่ได้ ก็เลยนั่งเทิงรถถ่ายอันนี้วิวขาออกมานะคะ มาชมวิวอันบ้านเมืองเพิ่นไปพร้อมนะคะ ออกจากเอาขยะทิ้งแล้วนะคะแป๊บเดียวนะคะจอดแล้วก็ทิ้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะพี่น้อง ขยะที่ เพิ่นทิ้งไปนี่นะคะมี บางคนก็อยากรู้เรื่องนะคะที่เฮาทิ้งไปนี่นะคะเพิ่นแยก พวกเศษไม้เศษวัสดุนี่เพิ่นเอาไปบดหรือว่าพวกใบไม้นี่เพิ่นก็ไปเฮ็ดอัน ปุ๋ยหมักแล้วนะก็มาหมุนเวียนให้ประชาชนเฮานี่ล่ะค่ะซื้อไปซื้อราคาถูกนะคะเป็นของ ส่วนรวมเป็นของแบบ คล้ายๆกับเทศบาลคล้ายๆกับหมู่บ้านนั่นหมู่บ้านนี้นะคะพี่น้อง เราจะไปต่อไปเราก็ไปซื้อดินนำเพิ่นน่ะแล้วมาปลูกสิ่งปลูกของนะคะ ได้ราคาถูกนะคะขยะนี่ทิ้งฟรีนะคะบ่ได้จ้างทิ้ง ขอบคุณค่ะที่รับชมจนจบนะคะเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ